สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโตนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมตุลุนะครับวันนี้มีเมนูยอดฮิตเลย Espresso Strong ปั่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับว่าเราใช้อัตราส่วนของกาแฟแล้วก็ส่วนผสมเท่าไหร่ วันนี้ผมใช้กาแฟอาราบิก้าคั่วเข้มนะฮะเครื่องปั่นนะฮะอ่ะแล้วก็นมข้นหวานนมปรุงแต่งเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยดีกว่า เริ่มแรกนะครับผมจะใช้กาแฟสองช็อตหนึ่งครั้ง แล้วก็ single shot อีกหนึ่งครั้งสำหรับเมนูนี้นะครับ double shot ผมจะใช้กาแฟอยู่ที่ สิบแปด กรัมครับ โอเค สิบแปด กรัมเป๊ะๆเลย เพราะว่าเครื่องบดเนี่ยมันเป็น auto นะฮะ on demand ซึ่งง่ายต่อการตั้งโปรแกรม setting นะฮะ one shot บ้าง ลงไป สิบเอ็ด กรัมไหม โอเค สิบเอ็ด กรัมครับ นี้ สิบแปด กรัม tamper มาการองจะทำให้หน้าเรียบนะ แล้วก็กด tamper ปกติครั้งหนึ่ง เราแพ็คกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองอัน อ่ะ ต่อไปเราสกัดกาแฟพร้อมกันเลย เราจะสกัดกาแฟนะครับ double shot เนี่ย หกสิบมิลลิลิตร ส่วน single shot นะฮะ one shot เนี่ย สามสิบมิลลิลิตร เท่านั้น จากนั้นเราเทส่วนผสมนะฮะ กาแฟ เอสเปรสโซ่ one shot รวมกับ double shot หกสิบ เราได้น้ำกาแฟเรียบร้อย นมข้นหวานครับ สี่สิบมิลลิลิตร อ่ะ เราใส่นมข้นหวานครับเข้าไป สี่สิบมิลลิลิตร ครับ นมปรุงแต่ง ฉะนั้นเมนูปั่นเนี่ยเราจะเพิ่มแค่ตัวนมข้นหวานนะฮะอย่างเดียวก็คือส่วนผสมที่ให้ความหวานนั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นเลยนะครับ เปิดฝา เทของเหลวลงไปก่อนนะครับ ส่วนผสมที่เป็นกาแฟ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำแข็ง ให้มัน smooth ไม่ได้ให้มันแบบเหลว จากนั้นเราจะปิดฝา เครื่องปั่นตัวนี้ก็ตั้ง auto ได้ทั้งหมดหก channel เลยนะฮะ ผมเลือก channel C ครับ กด start สำหรับใครที่สนใจเครื่องปั่นไฮเทคแบบนี้นะฮะ รุ่น ซี เอ็ม ไอ นะครับ เจ็ดร้อย ดี นะ สนใจก็ inbox เข้ามาใน Facebook Coffman กาแฟสดได้เลย Espresso Strong ปิดฝาโดมนะครับ แล้วก็เทปึ๊บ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  เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Espresso Strong นะครับ เฟเป้ ทิปเด็ดตาโตนะครับผมทิปเด็ดในตาโตในวันนี้ก็คือคำว่า strong นะครับ strong ก็แปลว่าแข็งแรงนะฮะกาแฟเข้มมีรสชาติที่ไม่หวานเกินกลมกล่อมด้วยผมก็เลยตั้งชื่อคำว่า strong นะฮะเทคนิคต่อมาก็คือการปั่นผมจะใช้น้ำแข็งหนึ่งแก้วแบบไม่เต็มมากนะเพราะว่าเวลาปั่นเนี่ยมันจะฟูขึ้นมาเองเห็นไหมฮะจากเมื่อกี้จากที่เราใส่น้ำแข็งให้ดูนะครับอัตราส่วนตามนั้นเลยเพราะว่ากาแฟมันมีแก๊สเวลาปั่นเนี่ยเนื้อมันจะฟูขึ้นมาฉะนั้นปริมาณก็จะเยอะขึ้นสำหรับใครนะฮะเวลาปั่นเมนูกาแฟทุกเมนูเนี่ยชอบใส่น้ำแข็งเยอะเช่นใส่หนึ่งแก้วเต็มแล้วก็เพิ่มอีกประมาณเกือบครึ่งแก้วอย่างเงี้ยก็คือจะทำให้ปริมาณกาแฟเยอะขึ้นแล้วก็รสชาติก็อ่อนฉะนั้นการปั่นทุกเมนูครับจะใช้อัตราส่วนต่างกันเล็กน้อยนะครับลองไปทำดูหากว่าคุณทำได้แบบนี้รสชาติกาแฟก็จะอร่อยทุกๆแก้วครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยอย่าลืมนะครับติดตามพวกเราได้ใหม่นะครับทาง Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทีมงาน Coffman นะฮะทุกคนขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะจ๊ะสวัสดีครับ